อัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติเขายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นครับผม ยังไม่จบยังไม่จบคุณอัครเดชบอกว่าจุดยืนที่สำคัญของพรรครวมไทยสร้างชาติคือการไม่ร่วมงานกับพรรคที่มีนโยบายแก้ม
เอ่อ
หนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ซึ่งเพื่อไทยเนี่ยก็ได้ยืนยันแล้วว่าไม่มีพรรคการเมืองที่มีนโยบายดังกล่าวส่วนเรื่องที่มีข่าวเมาส์ว่ารวมไทยสร้างชาติไปต่อรองเก้าอี้กระทรวงพลังงานก็ต้องบอกว่าไม่มีการเจรจาต่อรองกระทรวงแต่อย่างใดทั้งสิ้นในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงการตกลงกันในเรื่องหลักการครับ